สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาที่ วัดป่าข้างบั้งไฟเหมือนเดิมแล้วครับ ก็มาทำบุญ เข้าพรรษาครับ ธรรมชาติสวยงามครับร่มรื่นครับ ที่นี่ครับ หลวงปู่ก็อยู่องค์เดียวรูปเดียวแล้วครับ <laughs> ก็มา เข้าพรรษาก็มาจังหันมาอะไร ชมธรรมชาติสวยงามครับ เสียงไก่ก็ร้อง เสียงนกก็ร้องที่นี่ครับ หลวงปู่ก็อยู่องค์เดียวรูปเดียว <laughs> อยู่กลางป่า อ้าวไก่ก็มาแล้วนี่อ๋อ เอา ไก่ก็มา ไก่ก็มาต้อนรับแล้วครับอ้าวทักทายแล้ว เอาเจ้าขาวมาแล้วเนี่ยเออเทพ เจ้าเทพก็มาหาแล้วครับเนี่ยครับโอ้ เอาทักทายหน่อยเทพ ยังไม่ทักทายเลยตอนนี้ วันนี้ก็มาอ้าวทักทายแล้วครับโอ้วันนี้ อารมณ์ดีด้วยวันนี้โอ้มาทักทาย เจ้าแดงก็อยู่นี่ครับนี่ โอ้มาทั้งสองเลยวันนี้ เออมันอายุมันตั้งแปดปีนะครับนี่เออ ผมมาตั้งแต่ปีห้าหกอ่ะ อ๋อแดงก็ทักทายแล้ว ก็ยังอยู่ตั้งแต่ปีห้าหกก็แปดปีแล้วนี่ ไม่รู้ว่ามันไก่มันอายุมันเท่าไหร่ แต่ว่าหมานี่สิบปีก็ ตายแล้ว แต่ไก่นี่ไม่รู้นะ ใครมีความรู้เกี่ยวกับปศุสัตว์ก็ ทักมาหน่อย คุยมาหน่อย ว่าไก่มันมีอายุเท่าไหร่ แต่เขา สุขภาพดีนะไก่นี่โอ้ ขันสนั่นเลยวันนี้ อ้าวแล้วเอาแล้วเจ้าแดง เอามันทำไม ขันบ่อยแท้เนี่ย เลขมันจะมีเก้าแล้วนี่ <laughs> เออ เอาเจ้าแดงจะพาไปไหนเนี่ยโอ้ มาทั้งสองตัวเลยครับเนี่ยเออ โอ้มานี่มานี่แล้วตามมาโอ้เอาเอาเอา โอ้มันไล่กันด้วย โอ้มาพามานี่ไก่พามานี่ครับนี่ โอ้หลวงปู่ปลูกกล้วย แถวละสามต้นครับนี่ นี่ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สามสี่สิบสองสิบสามอ้าว สิบสาม เป็นสิบสาม สิบห้าต้นทั้งหมดครับเออ โอ้ ก็ เป็นปริศนาครับ <laughs> ผมเชื่อส่วนบุคคลครับ ก็แล้วแต่โชคนะครับ แต่เลขหวยวันนี้มีห้าครับ ห้าหนึ่งเก้าหรืออะไรนะเออ หนึ่งห้าเก้า เพราะว่าไก่มันเก้า ก็เดาๆไปงั้นแหละครับ <laughs> งวดที่แล้วหลวงปู่ก็บอกไปนับพระพุทธรูปมีทั้งหมด สิบห้าองค์ ก็ออกสองห้า บังเอิญสองห้าก็เรียกเขากันก็ไม่ถูกไม่ได้ไม่ได้ซื้อ เขาไม่ขาย
เขียนใส่ผ้าให้
โอ้
เอามาอ้างหมู่เสย
เออ
โอ้ ย
แม่ขาวเพิ่นเฮ็ดเข่าทุกงวดได้ปูเนาะ งวดงวดนี้เพิ่นเพิ่นว่าให้ตัวใดปู เพิ่นว่าบอกบ่
เพิ่นเขียนไว้อยู่ผ้าเพิ่นมีอยู่
เพิ่นเขียนไว้ผ่าบ่
อืม
มันเป็นเป็นเลขหยังนะ
งวดแล้วเราก็เขียนไว้ผ้าตัดตัดพื้นอันสี่เหลี่ยมให้แม่ทุ่มใส่กระเป๋าไว้ เขียนเลขใส่ใส่แม่ประทุมยังบ่ได้โอ้
งวดงวดนี้เพิ่นเขียนไว้วางได
ข่อยบ่ทันได้เบิ่ง
อยู่ไสล่ะผมเขียนผมสิไปเบิ่งนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเก็บไปอยู่
โอ้เพิ่นเก็บไว้อยู่เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ทันบอกเด้นี่เพิ่นบ่ทันบอกมันหลายมื้ออยู่
งวดแล้วเขาก็เงิดแม่ประทุมเขียนให้ตรงๆแล้วก็บ่ได้ผู้ใดแม่มุ่น
โอ้คนบ่มีโชคก็บ่ได้ละเว้ย
เที่ยวนี่ก็อันอันเขียนใส่ผ้าให้เราเรากับแผ่นผ้าผ้ายันนะ
เออ
ก็บ่ได้อีก
มันแล้วแต่โชคครับเออ
อืม
มันบ่ได้มาง่ายดอกมันหันก็ เพิ่นให้ไปนับพระพุทธรูปได้สิบห้าบักดุนยังนับได้สิบสี่อยู่ช่างดุลนะ
อืม
<laughs> ช่างดุลก็ได้สิบสี่ <laughs> แต่ว่าเป็นสองห้าก็เลขกับ
ก็ถือกันจนจนแล้วยังถือเขาก็เงือกเยอะล่ะ ว่าเลย อืม
ตัวกับเลขดังเขาแม่น้ำหนึ่งอ่ะก็เลยซื้อไม่ได้โอ้แย่
แต่พอแล้วก็ให้อยู่ก็บ่มีใครได้บ่ก็เดียว
อืม โอ้อีกหลายวันอยู่เนาะเออก็ หลวงปู่ก็ยังไม่มีนิมิตอีกหลายวันอยู่ครับ โอ้มาเที่ยวนี่แปลกครับหลวงปู่ขุดบ่อครับเนี่ย ขุดบ่อน้ำลึกด้วยครับเนี่ยเออ แปลกเปลี่ยนแปลงไปมากนี่ไม่ได้มาสองอาทิตย์ ขุดบ่อมีบ่อด้วย บ่อนี่เป็นอะไรนี่เป็นสี่แล้วนี่เออ หนึ่งสี่หรือว่าสองสี่นะครับเลขล่างนะครับนี่ กดเดาไปตีไปแล้วครับ <laughs> ที่นี่ก็มีสัมภเวสีนะครับนี่ไม่ใช่ของเล่นนะครับ กอดฐานยิงบั้งไฟเก่าเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ยมันก็มี ความลี้ลับอยู่ สองสี่ครับล่างครับหนึ่งสี่ ติดสองครับ เลขล่างมีสอง สองสี่สองแปดอะ ตรงนั้นก็มีประตูเข้าแล้วนี่ ประตูก็เสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ทำประตูแล้วครับเนี่ย ประตูก็สองเมตร ยาวหกเมตร โอ้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ <laughs> โอ้ปีปลูกกล้วยทางนี้ก็ปลูกกล้วยด้วยครับเนี่ยโอ้ ก็มีก้าวอีกแล้ว โอ้ต้นไม้นะฤดูฝนนี่เขียวครับ ป่าลึกนะนี่เออ ขอบคุณขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมครับ ขอให้มีความสุขทุกเวลาครับ นี่ก็ วันจันทร์ครับเริ่มต้นวันใหม่ครับ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ